คาร่า พลสิทธิ์ สู้ชีวิตน้ำท่วม เรียกแกร็บราคาแพงมาก ล่าสุด เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ต้องสู้กันไปจริงๆค่ะสำหรับที่ผ่านมานั้น คาร่า พลสิทธิ์โพสต์สภาพบ้านที่มีน้ำเอ่อท่วม พร้อมเล่าเหตุการณ์ว่า เมื่อวานน้ำลดพอที่จะขับรถออกจากบ้านได้ เลยแวะซื้อของกินมาตุนไว้ เมื่อคืนฝนตกหนักแต่ตกไม่นาน แต่วันนี้กลับมาท่วมอีกแล้ว ปีก่อนๆตกหนักกว่านี้ตั้งเยอะ ยังไม่เห็นจะท่วม นานหลายวันแบบนี้ อย่างมาก 2 วันน้ำก็ลด ซอยหลักท่วมสูงกว่าหน้าบ้านชั้น 2-3 เท่า และท่วมมานาน 5 วัน ที่เป็นกังวลคือพรุ่งนี้จะต้องออกไปทำงาน เขาเพิ่ง confirm มาเมื่อวันพฤหัส ยังคิดในใจว่าถ้าน้ำท่วม จะต้องติดต่อเช่ารถตู้ แต่เมื่อวานน้ำลดแล้วก็เลยคิดว่าคงไม่ต้อง พอวันนี้โทรไปรถตู้เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง แต่จะถามคันอื่นให้ ปรากฏว่าไม่มีใครรับงาน เพราะรถตู้มีเครื่องกรองอากาศอยู่ใต้กันชนหน้า เขาจะวิ่งน้ำท่วมได้แค่ 20 เซน ถ้าสูงกว่านั้นเขาจะไม่รับงาน เขาแนะนำให้ฉันเรียกแกร็บแท็กซี่ โดยเลือกเป็นรถสูงเช่น Fortuner วันนี้ 11 กันยายน 65 คาร่า พลสิทธิ์โพสต์ภาพกำลังนั่งอยู่บนรถ พร้อมเผยน้ำท่วม วันนี้น้ำท่วมสูงมาก วัดหน้าบ้านได้ 24 เซน เมื่อคืนมายืนดูน้ำแตะท้องรถบ้านตรงข้ามที่เอามาจอดในซอย พอบ้านเขาที่ดินเตี้ยกว่าซอย วันนี้ทีมงานเรียกแกร็บ Fortuner ให้ฉันออกมาทำงาน แพงมากเกือบ 500 บาท วันนี้เดินทางไปกับรามอินทรารัชดา 1,000 บาท